มาคลอดลูกจะต้องเจออะไรบ้างนะคะ คุณแม่มือใหม่น่าจะต้องกังวลเนอะว่ามาคลอดเนี่ยมันจะเจออะไรเราจะเจออะไรบ้างเนี่ยวันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มจาก part แรกเลยถ้าเกิดคุณแม่มาคลอดเอง สิ่งที่ต้องเจอคืออะไรใหญ่ที่จะมาเนี่ยมักจะมาด้วยเรื่องเจ็บท้องนะคะ ท้องแข็งมีมูกเลือดหรือว่าน้ำเดินนะคะพอมาถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บอย่างแรกที่เราต้องประเมินเลยก็คือการตรวจภายในค่ะ หรือว่าใช้นิ้วเข้าไปตรวจดูว่าปากมดลูกของเราเนี่ยเปิดกว้างมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อที่จะประเมินระยะแล้วก็วางแผนในการรักษา ถัดมานะคะคำถามยอดฮิตเลยนะคะ ต้องโกนขนจีมี่ไหมต้องสวนอึไหมต้องสวนฉี่ไหมถ้าคุณแม่มาคลอดเองนะคะ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสถานพยาบาลเลย อย่างเช่นโกนขนจีมิอาจจะโกนหรือไม่โกนก็ได้สองก็คือการที่สวนปัสสาวะนะคะ มักจะสวนในกรณีที่จำเป็นค่ะ เช่น กระเพาะปัสสาวะใหญ่มากทำให้เราเบ่งน้องไม่ออกนะคะ หรือว่าหลังจากที่คลอดเสร็จปุ๊บถ้ามันตึงเยอะนะ มันจะทำให้มีภาวะตกเลือดได้ก็จะต้องสวนออก ส่วนสวนอุจจาระเนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่คุณหมอเขาเหมือนกันค่ะ อาจจะสวนหรือไม่สวนก็ได้ ถ้าเกิดว่าสวนนะคะ มักจะต้องสวนก่อนที่น้ำจะเดิน ถ้าน้ำเดินเมื่อไหร่ งดสวนเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ หลังจากคลอดเสร็จนะคะ ก็จะมีการเย็บแผลฟรีเย็บค่ะ ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มีการฉีดยาชานะคะ ถ้าเกิดเจ็บก็บอกคุณหมอได้เลย ส่วนใครนะคะเป็นทีมผ่าตัดคลอดนะคะ หรืออยากฟังผ่าตัดคลอดเม้นต์มาหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมี part ถัดไป